สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
สวัสดีค่ะ WatchWhy Channel
กลับมาแล้วจ้า
คิดถึงจังเลย
มีสติหน่อยคุณธีร์
เย้
ชอบมากซีรีส์จบแต่คนทั้งประเทศไม่ยอมจบ
ไม่อยากจบ
และค่ายก็ไม่ยอมจบกับเรา
จริง ซึ่งดีมาก
จนได้มาสู่ที่
ตั้งสติหน่อยคุณธีร์ถูกต้องครับผม
ตั้งสติหน่อยคุณที เราก็คือที่มาช้าไม่ใช่อะไรก็คือรอให้เราครบ3 คน
รอให้เราครบ 3คน
ก็เลยอาจจะมาช้านิดหนึ่ง
ใช่แต่มาแล้ว
หวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับเราอยู่ตอนนี้
จริงทุกคนไปดูดีกว่าว่าตั้งสติหน่อยคุณธีร์จะเป็นยังไง
นะ จะเป็นยังไง
นะทุกคนพร้อมยังคะ
พร้อม
แต่ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะคร
ครั
บั
บ
ไปเราขอ move ที่นะคะเพราะว่าเป็นแนวตั้ง
ครับ แล้วมันจะเป็นแบบ
แล้วจะ
6 EP ต่อกันเลยนะทุกคน
ส่ง6อีก
เราน่าจะไว้เขาไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้
โอเค
ลองดูแล้วกันนะทุกคนโอเคไปงอบ
เริ่ม
มงคลสอง
มงคลสอง
ช่วย generate บทละครให้ฉันตามนี้ที
ยินดีรับใช้ครับคุณธีรกิจว่ามาเลย
เพียงแรกพบสบตา หัวใจของคุณชายพีรชนแห่งโกแซนเฮาส์
โกแสนมาใส่ทอง
ก็เริ่มเต้น
คุณชายพีรชน
นี่ฉันกำลังตกหลุมรักคุณชายธีระ สุดแสนจะหล่อเหลาเลยนี่ ใช้ได้
ขอบคุณที่ชมครับ
ฉันชมความเก่งของตัวเองต่างหาก
ปริ้น
ต้องแขนนอนเท่านั้น
ที่บทละครเรื่องแรกอ่ะ
ลื่นปื๊ดไม่มีสะดุดชัดทุกตัวอักษร นี่แหละ เครื่องมือที่เหมาะสมกับฉัน
แหมชมแบบนี้ผมก็เขินเลยสิครับ
ฉันชมเครื่องพิณต่างหากหลงตัวเองได้แล้ว มงคลสอง
ใช่สิผมมันก็แค่มงคลสองไม่เคยเป็นหนึ่งของคุณอยู่แล้วนี่
อุ้ย
เออ
ผมไม่เคยได้รับคำชมจากคุณ
มงคลโกด
มงคลโกรธแล้ว
เลยที่ทำให้คุณได้ลิ้มลองความเจ็บปวดที่ผมได้รับมาตลอด
เออ
ไม่เปล่า ไม่เปล่า
นี่มันอะไรกันทำไมฉันถึงได้ใส่ชุดมอซอ
ชุดวอโซ
ไร้รสนิยมแบบนี้
หล่อมากเขินนะเนี่ย
ชุดมันทำไมกัน พีช
พีช
เออ
โห
ชุดเครื่องแบบบ้านฉัน
หล่อมาก
มันมอซอ ไร้รสนิยมเกินไปสำหรับคนสวนแบบเธอเหรอ
อุ้ย
คนสวน
คนสวนอะไรหล่อขนาดนี้เขา
จริง
พูดอะไรของเธอนะพีช นี่ฉันไง
ดูรองเท้าหนีบ
นี่เธอ จำฉันไม่ได้งั้นเหรอ
เออ อย่ามาจับ
กล้าดียังไง กล้าดียังไงมาแตะต้องตัวคุณชายแห่งวังโกแซนอย่างฉัน วังโกแซน เหมือนนิยายที่ฉันกำลังแต่งอยู่อย่างนั้นเหรอ งั้นเธอก็คือ คุณชายพีรชน
ปรีรชน
เออ
จบ EP
โอ้ยจบ EP หนึ่ง
1 เป็นช็อตดราม่า ไปกันต่อ
จำฉันไม่ได้งั้นเหรอ กล้าดียังไงมาแตะต้องตัวคุณชายแห่งวังโกแซนอย่างฉัน งั้นเธอก็คือคุณชายพีรชน
เออ
นี่ฉันต้องทำยังไง พีชถึงจะจำฉันได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักอ่ะ
มงคลสั่น
นี่มัน ปากกาจากโต๊ะทำงานฉันนี่นะ ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ก็เล่นกับเนโกะแก้เหงาไปก่อนนะ
เนโกะ
พีช นี่มันอะไรกัน
เหมียว
เล่นกับโอชิเนโกะหน่อยสิ โอชิเนโกะคิดถึงเธอมากเลยนะ เพ้ออะไรไม่เข้าเรื่อง
โอชิเนโกะ
เอ้ยแมวมาก
เอ้ย
<laughs> แมวมาก
ไหนบอกจะให้ฉันเล่นไงคิดจะกวนประสาทฉันหรือไง
มีพวกหูตั้งอ่ะ
ได้ยินเสียง
เล่นได้สิ แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยน
เฮ้ย มุย มุยมาก
แจ๋ว ไปเอาหวายมา
Yes sir.
Yes sir.
ถ้าไม่อยากโดนหวายกลับไปทำหน้าที่ตัวเองเสีย ไฟสูงเกินเอื้อม
เออ
เออ
คุณหนูหนึ่งเดียวว่า
เข้าใจไหม
อุ้ย
คิดว่าแค่นี้จะหยุดฉันได้เหรอ แค่นี้ จิบจิบ
อุ้ย
เดี๋ยวนี้รุนแรงกับฉันซะเหลือเกินนะ แต่ถึงเธอจะทำร้ายฉันยังไง
เออ
ฉันก็ยังตกหลุมรักเธอ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่เคยเปลี่ยน
เอ้ย
โถ
พูดจาอะไรเหลวไหล
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ใคร
คุณรุดเหรอ
วิลลี่คนหลุดเพราะมีหลายตัว
นาย
คุณชายทีรัก
ใครอ่ะ
จบ EP 2จ้า ไปต่อ EP
ไวมาก
3ครับ
อย่าไฟสูงเกินเอื้อมอีกอย่าไฟสูงเกินเอื้อมอีก
อุ้ย
แต่ถึงเธอจะทำร้ายฉันยังไง ฉันก็ยังตกหลุมรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยน พูดจาอะไรเหลวไหล นาย
นาย
ได้
แกเป็นใครอะสาวเหากล้าดียังไง ล่วงเกินคู่มั่นของฉัน
โอ้ยคู่มัน
ก่อนวันแต่งงานของพวกเราคู่มั่นบ้าอะไร นี่คนรักของฉันต่างหากจดทะเบียนกันแล้วด้วย
โอ้ย
เอ้ย
แต่งงานจนคนทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้ว
ไลฟ์ขอแต่งงาน
พีช ไอ้ทีรักนี่มันตัวปลอมฉันเป็นคนเขียนแต่งขึ้นมาเองแหละดูสิ หน้าของมันเหมือนกันจะตาย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
สนุกอ่ะ
ไม่เหมือนเลย เอามือบางหนวดก็รู้แล้วดูสิ
โอ้โหอุ้ย
เอามาส่งงานแต่งงานซะเลิกพูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่องได้แล้ว
ดูทำมือ
ไปคุยเรื่องงานแต่งงานของพวกเราต่อ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ต้องต่อยเลยเหรอ
หยุดนะ อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้
เอาไฟฉายส่องหน้า อ๋อช็อต
จับตัวมัน เอาไป Red Building เดี๋ยวนี้
ตึกแดง
เรด
ที่เจอปืนของเล่นมาหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
ปืนเลเซอร์
ไปเลย
ตลกอะ
ไม่ต้องจับฉัน ฉันไปเองได้
ปล่อยอะไร
เออ
โดนขัง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
โดนขังอุ้ย
ใครมาช่วยอ่ะ
อุ้ย
เราอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย EP 3จบครับผม ต่อ EP 4ครับ
กล้าดียังไงล่วงเกินคู่มั่นของฉันก่อนวันแต่งงานของพวกเราไอ้ทีรักนี่มันตัวปลอมฉันเป็นคนเขียนแต่งขึ้นมาเองแหละ
อุ้ย
จับตัวมัน
ต้องปล่อยกันแล้ว
เอาไป Red Building เดี๋ยวนี้
Red Building แปลว่าอะไรคะตึกแดง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
ใครอ่ะ
เออ
มงคลหรือเปล่า
อะไรเนี่ย ใครถือปืนเลเซอร์มา
นี่คือโมบายของคุณ
อุ้ย
เราจะพาคุณออกไปจากที่นี่
โมบาย
อ๋อ
เอาทำไมลูกน้องมาช่วยอ่ะ
ที่นี่มีใครปกติบ้างไหมวะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีสักคน
นายเป็นใคร
อาซานีพริซึม
ไม่สิ ตัวอะไรกันแน่ ผมมิ่งมงคล
มิ่งมงคลเป็นมงคลสาม
นี่ไง
ช่วยคุณจากการก่อการร้ายของมงคล 2
เออ มงคลสามมาช่วย
นี่ไอ้มงคลสอง
เออ
อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
That's right
That's right.
That's right
พี่กลับไปสู่โลกเดิมให้ได้ และมีวิธีเดียวคือเราต้องล้มเลิกงานแต่งของทีรักและพีรชนให้ได้ครับ
ต้องล้มเลิกงานแต่ง
อ่ะ ต้องกอบกู้ล้มงานแต่ง
จริงโดนเวล ล้มงานแต่ง
ฉันอยากจะได้พีชกลับคืนมา ฉันต้องทำลายงานแต่งนี้ให้ได้
เออ
เกิดสองคน
เอาแล้วมา
เฮ้ยแต่งมาแล้ว
แกคิดจะทำอะไร
พีช
พีช
ฉันบอกแล้วไง
แล้วถุงเท้าขาดด้วยอ่ะ
ฉันชื่อพีรชน
ขาดนิ้วโป้ง เพิ่งเห็นเนี่ย
ให้คีบได้
เธอไม่คิดถึงโอชิเนโกะเลยสักนิดหรือไง
เออ
คนใจร้าย
ฮะ อะไรนะ
นี่ไง โอชิเนโกะของพวกเราที่มาช่วยกันเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไอชินี่ก่อน
ลูบหัว แล้วก็เกาหลังให้พวกเรา
feel แบบเลี้ยงทามากอจิ
เออทำมาก่อน
มึงจำได้ไหม
ใช้ความน่ารักของโออิชิเนโกะ มาล่อฉันอีกเนี่ยนะฉันไม่หลงกลแกหรอกคนชั้นต่ำ
เออ คนชั้นต่ำ
นี่ไงตอนนี้ฉันอยู่ชั้นเดียวกับเธอแล้ว แล้วฉันจะหนีอะไร
กวนอะ
โออิชิเนโกะ
เจเนโกะอยู่อย่างนั้น
อุ้ย
พอได้เข้าไปแล้ว
เอาเลยค่ะ
จะติด
รู้สึกดีทุกทีเลยใช่ไหม
ใช่มุ้ย
ชื่อหมุย
ไม่
อยากเล่นอยากเล่น
เฮ้ย
คุณที
ว้าย
จำฉันได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวว่า
คุณทีละ
อ้าว แย่แล้วต้องทำยังไง <laughs> ตลกอะ
อุ้ยผ่านห้าแล้วว่า EP 5แล้วว่า
ตั้งสติหน่อยคุณจี
ผมมาเพื่อช่วยคุณจากการก่อการร้ายของมงคลทู
ชอบว่ะละครแนวตั้ง
ไม่ได้
แกคิดจะทำอะไร
พีช
เกิดอะไรขึ้น ไม่
ไม่ อุ้ยอุ้ยนี่เขา
อุ้ยเขาคลีข้อมูล เหมือน feel แบบแก้ hack ให้น้องพีคจำได้
แก้เออแก้แค้น ใช่
hack ระบบ
แฮกระบบ
แต่เมื่อกี้ว่าโดนแฮกกลับไง
คุณทีกลับมา
คุณทีรัก
เอ้ยคุณทีรักมา
มึงมา
บอส
เร็ว
แกไม่ทัน
แกเร็ว เร็ว
แก ไม่มีสิทธิ์ มาใกล้ชิด
ว่า
คู่มั่นฉัน
ว้าย
มงคลสามเกิดอะไรขึ้น
ผมสู้ไม่ไหว ผมขอโทษครับคุณธีรกิจ
เฮ้ย
มงคลสาม
มงคลสามสู้
จะทำให้ดีกว่านี้
มงคลสี่ไป
สัญญา
อุ้ย
ไม่นะ ไม่มงคลสาม
หรือคุณทีรักเป็นมงคลสอง
เออ
เออว่ะ เป็นไปได้
ฉัน ที่รักที่รักเพียงหนึ่งเดียวของธีรชน
เออ
เนี่ยนะเหรอ ที่รัก ไม่เสร็จ มงคลสอง
นั่นจริง
นั่นไง
เออ
ผมมันก็แค่ มงคลสอง
น่าเวทนา
จี้จุดมันไว้
อยากเป็นที่หนึ่ง จะต้องส่งรอยของฉัน แต่งเรื่องบ้าบออะไรขึ้นมาอีก
เออ
รู้ตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันสร้างแกขึ้นมา เพื่อให้ทำงานบนโต๊ะ มิอาจขึ้นมาบนเตียงพลักของฉัน
เออ อุ้ยมีปืนไว้
อุ้ย
ไม่
อุ้ย
มีสติหน่อย ข้าจะทำร้ายเขา ต้องข้ามศพของฉันไปให้ได้
โอ้
เออ
ย
หรือต้องยิงคอมวะ
เออ
เออนะไม่
ได้
ยิงคอมปะ
แน่นะ
งั้นเธอก็ไปรอที่ทางช้างเผือก
โอ้ย
ไซราระ
ว่า
Japanese goodbye พีรชน
ต้องยิงคอมไหม
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
ไซโยนาระกูดบาย เอาจบแล้วเหรอมันก็เหลืออันเดียวอะดิ
เหลืออันเดียวแล้ว
อันสุดท้ายแล้ว
ฉันสร้างแกขึ้นมา เพื่อให้ทำงานบนโต๊ะ ไม่อาจขึ้นมาบนเตียงพลักของฉัน
ไม่มีสติหน่อย ข้าจะทำร้ายเขา ต้องข้ามศพของฉันไปให้ได้
อืม
เออ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะแต่งงานกับเขา
อุ้ย
คุณอาจจะมีเหตุผลของคุณ แต่ผม
ก็มีเหตุผลของผมเหมือนกัน
มีแค่หัวใจของผม
อุ้ย
โอ้โห
แล้ว
ดูแล้วดูทำ
เท่านั้นพอ
มงคลกวนมาก
ได้ งั้นเธอก็ไปรอที่ทางช้างเผือกไซราระ
อุ้ย ไซระ
Japanese goodbye พีรชน
แย่ยังไง
อ๋อ
เป็นไงจริงด้วย
ยิงคอม
ไม่ โง่เขลาเบาปัญญาเสียจริงแกเพิ่งจะมีคอมพิวเตอร์ที่ทำให้แกกลับโลกเดิมได้นะ แกจะต้องตกอยู่ที่นี่ไปชั่วชีวิต
อ้าว
แกต่างหาก ที่โง่ซ้ำซาก
เออต้องทำยังไง
มงคลสองฉันสามารถสั่งปริ้นเรื่องราวใหม่จากมือถือ
อ้
เอ
เออ
าว
อ
ผ่าน Wi-Fi ได้ยังไงล่ะ มงคลสามจัดการเลย Yes sir
คิดไม่ถึงละสิ
เออออก
บทใหม่มาแล้วออกอย่างรวดเร็ว แต่งงานกับธีรกิจ คีย์ข้อมูลใหม่
เออ อุ้ย
อุ้ย
ตื่นแล้วเหรอพี่เคียน
คิดถึงอ่ะ
พีช พีชจริงๆใช่ไหม
ใช่
มีรูปแต่งงานด้วย
คุณเพ้ออะไรเนี่ย ธีรกิจเคียรี เจ้าของอาเซนี่ไง
ของสั้น
คนรักของผม ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แค่นี้แหละ สิ่งที่พี่ต้องการ Peach
โอ้ยอยากดูอ่ะ
the one and only
อยากดูอีกอ่ะ
อยากดูอีกอ่ะ นี่ไงมีเรื่องโอ้ย
จะรีบ plan ไปไหนล่ะ ก็มาอยู่ด้วยกันนี่มา
โอ้ย
พี่เคีย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยจบแล้วอ่ะ
เขินอ่ะ จบแล้วอ่ะ
ทำไมอะทำ
จบแล้ว
ถ้าแบบนี้รอจนกว่าจะมี
เออ
สติแล้วลูกพีชอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ใช่จบไปแล้วทุกคนน่ารักมาก คือทำให้หายคิดถึงไปได้เปราะหนึ่ง
จริงทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะแบบมาสั้นๆจบจิบเหมือนให้เราหายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริง ใช่สนุกมาก
จริงตอน
เอ็นดู
EP 6คือฟินมาก
ใช่
ตอนที่กลับโลกปัจจุบันละเอ็นดูนะเอ็นดู
เออที่เคียน
คิดถึงอะอยากให้มีอีกเนาะ
มันน่ารักมาก
จริง
คิดถึง
มีอะไรได้ป่ะเดือนหน้า
ได้
เริ่มเลยพี่เอกบอกว่า
เริ่ม
ต้อง
ไม่ถึงปีไม่นานเกินรอ
ใช่
ขอแบบ
พรุ่งนี้
ร้อย สิบเท่าของต่อ10เท่าของ มีสติ
ได้
ขอเยอะๆ
ขอเป็นไลฟ์แบบ
เออ
ไลฟ์อะ
EP ละ5 ชั่วโมงเออ
5 ชั่วโมงตั้งแต่6 โมงเย็น
เหมือน feel Walk Week
วอกวี
6 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม
เออได้ดูไปยาวๆ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเตียงพับมากาง
เราอาจจะต้องยืดเส้นยืดสาย
มึง มึงหลับก่อนนะแต่ครึ่งเรื่องค่ะเอาเตียงพับมากลางอ่ะมึงหลับก่อนตั้งแต่ครึ่งเรื่อง
ว่าอีกไว้5 นาที
5 นาทีโดนหลับแล้วค่ะ
เพราะว่าสบายเกิน
เออ
นอนสบายเกิน
แล้วคนโอ้ยเป็นแบบคลิปสั้นๆได้หายคิดถึงอ่ะน่ารักมาก
จริง ก็เป็นแบบอีกบทหนึ่งแบบมงคล
สลับบทบาทกันเนาะเป็นในปาล์ม
เออ
เป็นเลย
น่ารักน่ารักตอนนี้แบบหล่อเหลาเอาการทั้งสองคน
จริง จริงที่สุด
เนาะ
งงมากแบบไปเชียงใหม่แบบอะไรก็ไม่รู้
โอ้ช่วงนี้เขาไปถ่ายอีกเรื่องไงใช่ไหม
เอาอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เขาแบบว่าแต่ว่า
ห่างกัน
เขายังไม่กลับ
มีคนบินตามไป
เอ้ยโอเคทำบุญหน่อยนะไปวัดวะ
บิน บินตามไปไง
ไปทำบุญถูกไปทำบุญ
ก็แบบ ก็
แค่ไปเที่ยว
แบบคนนั้นเขาไปถ่ายเขาไปออกกองที่เชียงใหม่
เออ
เราก็จะอยากทำบุญก็เลยบินไปทำบุญที่เชียงใหม่
ไปด้วยกัน
เออก็แค่จังหวัดเดียวกันเองไม่มีอะไร
จังหวัดเดียวกันเองแล้วก็ไปเยี่ยมที่กอง
เออไม่มีอะไร
เออเขาไปด้วยเหรอ
เอ
เลย
ยังไม่ได้ดูเฮ้ยเราไม่แค่พาเที่ยวว่า
อ เยอะแยะ
ทุกคนมันดี
เนาะ
แต่ดีนะคือแบบสองคนนี้เขาน่ารักแบบว่าใครทำอะไรก็แบบ
ใช่ ไป support กันอ่ะ
เออผ่านไป อาจจะไม่ผ่านตั้งใจแหละเออต้องเรียกว่าตั้งใจแหละเอาที่จริง
อาจจะต้องตั้งใจ
ตั้งใจแล้ว
จริงนะทุกคน
มันดีต่อใจมาก
ดีดีมาก
นะทุกคนก็
เอาไว้สั้นๆให้หายคิดถึง
ใช่ถ้าแบบมีอะไรก็รอเรานิดนึงทุกคนทุกอย่างที่ทุกคนอยากให้เราดูก็
ใช่
เราก็จะไล่เก็บไปเรื่อย่ๆเพราะช่วงนี้ตารางมันแน่นเหลือเกิน
จะค อยๆตามมา จริงมันจะเจอกันยากสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
ใช่ครับผม
ก็ฝากรอติดตามด้วยกันไปยาวๆนะจ๊ะแฟนๆปอนผู้วิน
ถูกต้องจ้ะ ครับผมวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย